บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หนูอยากไปด้วย
น้องปีใหม่ไปแล้ว อะไรนะลูก หนู หนูมายืนเบสน้องมาอยู่ทำไมตรงนี้คนเดียวนะลูก ทำไมหนูมาอยู่ตรงนี้คนเดียวนะลูก หนูหลงทางเหรอ หนูหลงทาง คุณพ่อคุณแม่ไปไหนลูก
ไปรถไฟกลับบ้านแล้วอ่ะ
ฮะ คุณพ่อคุณแม่ขึ้นรถไฟกลับบ้านแล้ว คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไรลูก
จังหวัดเชียงใหม่
จจังหวัดเชียงใหม่ โอ้โห ใช่ น้องปีใหม่อยู่นี่
น้องปีใหม่ลูก หนู โอ้โหมาอยู่นี่ได้ไงอะลูกไหนไหนดูซิเป็นไงบ้างหืมแม่ลืมหนูอยู่ที่สถานีรถไฟหืมไหน
โห
หนูใครเนี่ย หนูเจอน้องปีใหม่เหรอลูก หนูชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อเบสครับ
โอ้พี่เบสหนูเจอพี่เบสเหรอลูกหนูขอบคุณพี่เบสมากเลยนะ ขอบคุณหนูน้อยมากเลยนะที่ช่วยพี่ปีใหม่ไว้ ปีใหม่หิวข้าวไหมลูก
ฮะ พี่เบสครับ ไปส่งน้องปีใหม่กันไหม น้องปีใหม่จะกลับบ้านแล้ว เอานี้ไปให้น้องปีใหม่ด้วยนะ ให้น้องปีใหม่กลับบ้านไปเลย โอเคไหม ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ น้องปีใหม่ไปรออยู่สถานีรถไฟแล้ว
ป้าปีใหม่กลับบ้านกัน แต่แม่พาไปซื้อตั๋วนะลูก ขอโทษนะคะ ตั๋วไปเชียงใหม่เท่าไหร่คะ
อ่าผู้ใหญ่แต่ละสี่ร้อยบาทครับผม
แม่ไม่มีตังค์อ่ะ ตังค์ไม่พอเลยทำไงดีอ่ะ
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงกันดีเนี่ย
เราคงต้องเดินกันไปเรื่อยๆไหมไปเดี๋ยวก็ถึงนะ แค่นี้เอง ไปลูกไป ขอบคุณนะคะ ไปทางไหนเนี่ยโน้นล่ะแม่ว่าไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พี่ปีใหม่จะไปแล้ว เดี๋ยวไปไม่ทัน น้องปีใหม่น้องปีใหม่ ไปไหนกัน
กลับบ้าน
แล้วมีตั๋วรถไฟยัง
ไม่มี ต้องเดินไปตามทางรางรถไฟนี่แหละ
เหรอ พี่เบสครับ น้องปีใหม่ไม่มีตังค์ซื้อตั๋วรถไฟอ่ะ เราไปซื้อตั๋วให้น้องปีใหม่กันไหม ไปไปไปซื้อตั๋วกัน
ไป
น้องปีใหม่รอตรงนี้ก่อนนะ ได้ตั๋วยังครับ อ๋อ ได้ตั๋วแล้ว ไปไปรีบไปให้น้องปีใหม่ รถไฟจะมาแล้ว
โอ้ย ขอบคุณมากเลยซื้อตั๋วให้แม่ด้วย ปีใหม่เราได้ตั๋วกลับบ้านแล้วนะ เราไม่ต้องเดินกลับบ้านแล้วนะ
เอานี้ให้น้องเหรอ ให้น้องไปเล่นที่เชียงใหม่เหรอลูก โอเค รถไฟมาแล้ว ไปขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ บาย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 น้องปีใหม่
ว้าว
บายบาย บายบาย
ไปอีกสักที่หนึ่งใช่ไหม
บายบาย บายบาย
หนูอยากไปด้วย
น้องปีใหม่ไปแล้ว
ไปไปด้วยเหรอแม่ เดี๋ยวพี่
พี่ปีใหม่ไปแล้วกลับเชียงใหม่แล้ว
เดี๋ยวพี่ปีใหม่จะกลับมาได้ไง
พี่ปีใหม่เขากลับบ้านเขาแล้วลูก หนูอยากไปเล่นกับพี่ปีใหม่เหรอ เหรอ พี่เบสครับ อยากไปเล่นกับน้องปีใหม่หรือเปล่า อยากเหรอ โห มีแต่คนคิดถึงพี่ปีใหม่อ่ะ